สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Toy Story Talk นะครับ channel แห่งการรีวิวของเล่นนะครับ วันนี้มารีวิวงาน ZD อีกแล้วครับ กับหุ่น War Machine Mark 6 นะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Marvel Avengers Endgame นะครับ เห็นแล้วต้องรีบบอกทันทีเลยครับว่า ยังไม่รีวิว เปล่า ยังไม่เข็ด เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันนะครับว่า มีแพ็กเกจสวยงามให้เราขนาดไหน นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ก็ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น ธานอสนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นตัวหุ่น War Machine Mark 6 นะครับ อันนี้มีมือมาเปลี่ยนให้เราด้วยกับปืนนะครับ แตกต่างจาก Mark 3 ที่มีแค่ปืนอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นด้านล่างก็จะเขียน Marvel Avengers Endgame นะครับ มาดูด้านข้าง นะครับ ด้านข้างก็ ไม่มีอะไรนะครับ มีแต่เขียน Avengers Endgame ด้านบนก็ประมาณนี้ ด้านข้าง ด้านหลัง ก็เป็นรูป เหล่า Avenger นะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Endgame นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ข้างในกล่องกันครับว่าหุ่นตัวนี้จะว้าวหรือว่าว้ายกันแน่ครับ หลังจากที่ เราผิดหวังไปกับหุ่น War Machine Mark 3 กันแล้วครับไปติดตามรับชมได้เลยครับผม โอเคครับแกะออกมาแล้วนะครับกับหุ่น War Machine Mark 6 นะครับ งาน ZD นะครับ เหมือน Mark 3 เลยครับ มี พลาสติกรอง 2 ชั้นนะครับ ประกบหน้าประกบหลังนะครับ มีตัวหุ่น มีฐาน มีตัวยึด แต่ อันนี้จะต่างจาก Mark 3 ตรงที่ว่ามีมือเปลี่ยนให้ด้วยคู่หนึ่งสองข้างนะครับ แต่ปืนก็เหมือนกันนะครับอ่ะดูแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันข้างในต่อครับว่า มันจะว้าวหรือว่าวายนะครับมันจะเหมือน Mark 3 หรือเปล่าหรือว่าอาจจะดีกว่านะครับ ไปดูข้างในกันเลยครับ แกะออกมาแล้วนะครับ เราไปดูรอบๆด้านของตัว War Machine Mark 6 กันก่อนครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้ ด้านข้างนะครับ ฮะ ด้านหลัง ด้านข้างอีกรอบ ด้านหน้า มาพูดถึง detail นะครับ detail รู้สึกว่าจะดีกว่าตัว Mark 3 หน่อยนึงนะครับ พูดถึงสีพูดถึงอะไร จุดขยับขาไม่ค่อยง่อยเท่าไหร่นะครับ แต่วัสดุยางเนี่ยเป็นยางเหนียวๆเหมือนตัว Mark 3 เลยครับ เป็นยางเหนียวๆเหมือนตัว Mark 3 detail โดยรวมก็ไม่แตกต่างจาก Mark 3 ตัวที่รีวิวไปเมื่อวานสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดูจะโอเคกว่านิดนึงนะครับ มาดูความ ชัดของ หน้า นี่ครับ detail ต่างๆ แต่ผมว่าสีมันยังลงไม่ค่อยจะสวยงาม เหมือน ตัว Ironman นะครับ ZD ที่เราเห็นกันทั้ง Mark 2 Mark 3นะครับเห็นไหมครับยังมี สีถลอกนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่นะครับดูรอบๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ detail รอบๆนะครับไม่ค่อยดีเหมือนงาน ZD Iron Man สักเท่าไหร่ครับการลงสี แล้วก็ detail ต่างๆ detail ก็โอเคอยู่สัดส่วนได้นะครับแต่ลงสีไม่ค่อย จะดีสักเท่าไหร่นะครับหลังจากดูนะครับ detail การลงสีแล้วเดี๋ยวเราไปดูจุดขยับกันต่อเลยครับผมครับผมมาดูจุดขยับส่วนแรกนะครับนั่นคือหัว ขยับได้สักเท่าไหร่ นะครับดูก็น่าจะรอบทิศทาง เหมือนตัวเมื่อวานเลยนะครับแขนกลางได้เอาประมาณนี้ หุบเข้าหุบออก นะครับ ทั้งสองข้างเลยนี่ ครับ นะครับข้อศอก ข้อศอกก็ประมาณนี้นะครับข้อศอกประมาณนี้เลย เนี่ยแต่ผมไม่ชอบแบบ จุดข้อต่ออย่างเงี้ยเหมือนเอาตัวอะไรมาปั๊มเป็นรูสอดใส่อย่างเงี้ยมันเก็บงานไม่ค่อยละเอียดเหมือนตัว ไอรอนแมนนะครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้ออกก่อนหรือว่าออกหลังยังไงครับ แขนได้เท่านี้นี่ครับวัสดุยางไม่โอเคนะครับยางอ่อนยางนิ่มมากเลยครับ จับดูรู้เลยครับ แขนแล้วมาดูมือนะครับมือหมุนได้รอบทิศเลยแล้วก็ถอดเปลี่ยนได้นะครับ ดูตรงหน้าอกเราก็ได้ประมาณนี้นะครับหมุนหมุน บิดซ้ายบิดขวานี่ครับ ขาดึงลงได้ ครับขึ้นได้ ขากางได้ กางได้แค่นี้ไม่ถึง180นะครับ เลือกจุดโฟกัสก่อน ไม่ถึง180นี่ครับไม่ถึง180ฉีกได้ประมาณนี้ นี่ครับลองละ ได้แค่นี้เองครับนี่ครับ นี่ครับ มาดูส่วน เข่าก็งอได้ประมาณนี้เตะไปข้างหน้าก่อนนะ เตะไปข้างหลังเตะไปข้างหลังไม่ได้ ติดตูดนี่ครับข้างหลังไม่ได้ หัวเข่างอได้ประมาณนี้เกือบพับได้นะครับ ข้อเท้าล่ะ ข้อเท้าก็ หมุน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 ได้ประมาณนี้ ครับหมุนได้ประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งพับได้ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ จัดท่าทางได้ประมาณนี้นะครับ จุดขยับรู้สึกว่าจะ ดีกว่าตรง Mark 3นะครับที่ว่า ข้อศอกมันดัดตรงได้กว่าไม่เหมือน Mark 3ตัวเมื่อวานที่มันจะงออย่างนี้เลยครับนี่ แล้วก็ มือนี่กำหมัดดีกว่านะครับดีกว่า Mark 3เมื่อวาน นะครับ Mark 3เมื่อวานจะทำมือประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะครับตอนหลังคลิป จุดขยับเนี่ยข้างหลังก็เปิดไม่ได้ไม่เหมือนตัว Ironman นะครับ งาน ZD ที่มันเปิดได้แล้วก็ลงสีดีกว่านะครับลงสีดีกว่า เดี๋ยวผมจะเอา ตัว Mark 3ตัว Ironman มาเทียบเลยครับว่า detail สีมันจะต่างกันดีกว่ากันยังไงนะครับ ก่อนจะไปดูเทียบกันในช็อตสุดท้ายเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมือกับ ใส่อาวุธให้กับมันนะครับว่า มันจะเปลี่ยนมือใส่อาวุธยังไงครับ โอเคครับอาวุธของมันก็จะประมาณนี้นี่ครับ เนี่ย งงๆง่ายๆเลยตรงสีก็ detail ก็ไม่ดีหยาบๆครับก็ไม่มีอะไรมากเอาตรงนี้เสียบด้านหลัง นี่ครับเสียบตรงรูนี้เลย มันก็จะยึดของมัน แล้วก็เสียบ ปึ๊กแค่นี้เองครับเนี่ยเสียบแค่นี้เองเนี่ย ก็ขยับไม่ได้ด้วยเสียบคือเสียบตายเลยครับเสียบก็จัดท่าได้แค่นี้ มีมือ เป็นมือปล่อยแสงอย่างเงี้ย นี่ครับ เนี่ยมาให้สองข้างนี่ครับ เปิดวิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆเลย ถอดออกมันก็จะเป็นจอยกลมๆงี้ แล้วก็จัดการ เอามือใส่ไป ปึ๊บ ใส่ยากซะด้วยแม่ ประมาณนี้ มา เป็นนางกวักเลยมานี่ <laughs> มันไม่เหมือนปล่อยแสงเลยครับมันหักขึ้นไม่ได้ด้วยเนี่ยข้อเสียเลย หักขึ้นไม่ได้ถ้าเป็นงาน ZD เนี่ยมันจะปุ๊บปล่อยแสงนี้ได้ใช่ไหมเนี่ยมือยิงมือทำมืออย่างเงี้ย อันนี้มันก็เหมือนอย่างเงี้ยกวัก นี่ครับมานี่ อีกข้างหนึ่งผมลองเปลี่ยนดู เอ้ย นี่ครับมีจอยอยู่ เอ๊บใส่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ มานี่ แทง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  โอ้ยอ่ะใส่ปืนสักหน่อย นี่ครับ เหมือนซอมบี้เลย สรุปก็ เอาไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่ ออกจะเป็นวายซะมากกว่านะครับดูท่าจัดท่าทาง จากหุ่นเท่ๆกลายเป็นซอมบี้นะครับเดี๋ยวผมแพนกล้องลง นี่ครับ มันไม่เหมือนปล่อยแสงเลยมันเหมือนซอมบี้เดินได้โอเคครับเดี๋ยวเรามาเทียบดูกับหุ่น Mark 3ตัวเมื่อวานแล้วก็เทียบกับหุ่นไอรอนแมนนะครับว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับไปติดตามรับชมได้เลยครับ ครับเอามาเทียบกันให้เห็นจะๆไปเลยครับดูแค่นี้ก็พอจะรู้นะครับว่า อันไหนดีกว่ากันนะครับ สองตัวนี้ก็ประมาณ400บวกลบนะครับประมาณ350ถึง400นิดๆนะครับตัวกลางก็ประมาณ700นะครับห่างกัน300อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เพิ่มตังค์ให้มันราคาเท่ากันแล้วทำดีๆออกมาดีกว่าครับดีกว่าทำแบบนี้แล้วมันไม่โอเคมันดูไม่สวยไม่สะสมเลยครับมาดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ นะครับ เนี่ยอ่ะเทียบกันนะ เนี่ย นี่ครับ สร้างแตกต่างกันเหลือเกินเนี่ย โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห แค่หน้านี่ก็ คนละอย่างกันละ จุดขยับข้อต่อการลงสี detail อีกครับเนี่ยคนละอย่างกันเลย นี่ครับเทียบกับตัวนี้ก็ได้นี่ครับ เนี่ย โอ้โห นะครับ จากคิดว่าจะน่าจะว้าวกลายเป็นว้ายซะแล้วนะครับเอาตัวนี้ออกไปนะครับ ถ้า ใครคิดว่าเก็บเอาขำๆเล่นๆอย่างเงี้ยเอาตั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ซีเรียสนะก็โอเคอยู่ครับเพราะว่าสเกลมันเล่นด้วยกันได้นะครับแต่ว่าพูดถึงความสวยงามจุดขยับ แล้วก็การลงสี detail เนี่ยสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับสู้ตัว Iron Man ZD ไม่ได้นะครับดูแค่จุดขยับจุดอะไรก็รู้แล้วอันนี้ก็เป็น เหมือนเอาอะไรมาสอดก็เป็นปุ่มยัดเข้าไปให้ขยับได้อันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย detail ต่างกันจุดขยับต่างกัน จุด แล้วก็จับดูแล้วเนี่ย พลาสติกคนละอย่างเลยอันนี้พลาสติกดีเลยครับไม่มีส่วนเหนียวเลยอันนี้พลาสติกนุ่มๆเลยครับ แต่ สำหรับผมเนี่ย ความคิดส่วนตัวเลยนะครับผมว่ามันไม่ค่อยน่าเก็บสักเท่าไหร่นะครับกับหุ่น Iron Man War Machine นะครับทั้ง Mark 6 แล้วก็ Mark 3 เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรเก็บไว้ให้มันครบเซตก็ไม่ว่ากันนะครับ นะครับท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและรับชมคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับไปก่อนนะครับกับการรีวิว War Machine Mark 6 งาน ZD ครับผมสวัสดีครับ